ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติได้ออกมาเตือนในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์รูปแบบใหม่ค่ะ ให้ระวังมีคนโทรเข้ามาหา อ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทย หรือสถาบันคุ้มครองเงินฝาก อ้างว่าเพื่อยกระดับความปลอดภัย หรือให้สิทธิคุ้มครองเงินฝากทำการขอข้อมูลส่วนตัว และให้สแกนใบหน้าจำไว้เลยนะคะ มุกนี้มิจฉาชีพแน่นอนค่ะ อย่าหลงเชื่อ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว และอย่าสแกนใบหน้านะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงยืนยันค่ะว่าไม่มีการทำธุรกรรมโดยตรงกับประชาชนแต่อย่างใด หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1213 ค่ะ และถ้าหากหลงเชื่อและหลงเป็นเหยื่อแล้วนะคะ สามารถแจ้งความออนไลน์ได้ทาง www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าหลงเชื่อ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว และอย่าสแกนใบหน้าค่ะ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์